อันนี้เชฟกระทะอะไรเอ่ย
เชฟกระทะเหล็ก
เมนูอหย่างลูก
ผัดปลาร้าบองใช้ไข่ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูแถลงเต้นๆ ผัดปลาร้าใช้ไข่นะคะอันนี้ครับน้ำพริกที่เวลาขายเองครับแซ่บมากทุกคน น้ำพริกปลาร้าสับครับกินกับข้าวก็ได้ผัดใช้ไข่ก็ได้
แตกนะ หนู
อันนี้ไข่อันนี้ใบมะกรูด
น้ำมันจะกระเด็น
จะติ่งโอ้โห เยอะแยะ ต่อไปปลาร้ารสเด็ดครับ ขาดไม่ใส่เลยนะครับขาดปลาร้าครับ นี่ครับปลาร้าสับนะครับ ปลามันติดช้อนครับ เอาวางตรงไหน
หืม
เอาวางตรงไหน คนให้เข้ากันนะครับไข่กับปลาร้า อือหือน่ากินมาก แบบกูดกันนะครับ มาปรุงนะครับเพราะว่าปลาร้ามันแฉบแล้ว ถ้าพูดไหนอยากกินปลาร้าทักมาเลยนะครับ แซ่บมาก
ไหนเมืองแน่ ขอเมืองใกล้ๆแน่เมนูผัดปลาร้า
แหละอ๋อ
อือหือ เมนูอหย่างลูก
ผัดปลาร้าบองใช้ไข่ครับ นี่ครับหน้าตาครับ
หน้าตาไผ
หน้าตาปลาร้า
โอ้ อะไรอย่างแน่เนี่ย
เต็มตัวโอ้ยเราจะไปเขียน
อิหยัง
เป็นตัวยังครับ
เต็มตัวกินเขา
ผมกินแล้วครับ
ฮะ
ผมกินแล้ว
โอ้ยน้อย กินยังเขาน่ะ
กินโหด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินเดี๋ยวที่จำอยู่มัดมัดอันนี้ก่อน
เดี๋ยวก็กินเบิดก่อนเนาะ
มัดโหลด
เขาจะกินมันก้อนเด้
เดี๋ยวก่อนมัดอันนี้ก่อน
โอ้ยพริกพริก มาครับกินเขากับปลาร้าผัดใจไข่ครับ
เก็บยังค่ะ กิน เก็บเหงือก ยำของแข็งๆก็เจ็บ
บางคนกับว่าใจ
กินแค่สิอิ่มมาได้เนี่ย
นี่ไหมนะ
ปวดฟันปวดเหงือก
ในเหงือก ไม่หน่อยปวดเหงือก
ฮะ
ไม่หน่อยปวดเหงือก
ติเป็นอิหยัง
เป็นหยังของเรากับลูก
ฮะ
เป็นหยังของเรากับลูก
ติ
ข้างหน้า
แซ่บแซ่บเลยครับ ยิ้มพริกเนี่ย ทุกคนบลาบ้านบลาเชฟมานะครับ เห็นบ่ผัดใช้ไข่นี่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ใช้ไข่กับปลานี่สุดยอดแล้ว
แซ่บไหมลูก เป็นรสชาติแบบใด
รสชาติแบบ ไข่อะ
หืม
เริ่มแล้วไข่
ก็ไข่กันนี่มีแต่ตอนไข่ตัวลูก
กิน
เดี๋ยวใจปลา
ก็ในนั่นแหละปลาร้ากับไข่ผัดใส่กัน บักหล้าก็เป็นคนเฮ็ดบ่แม่นเหรอ
อืมเก่งใช่ปะ
วิธีมันกินไม่เป็นนะมันขี้เกียจปลาร้า กูปลาร้าก็ไม่ได้ปลาร้ากินปลาร้าอ่ะ นี่ข้าวน้ำพริกปลาร้าปลาร้า ที่เวลาผัดใจไข่นะครับสีแบบนี้สิ
ครับ
หรือบอกว่า
ครับ
แต่คำนี้ปลาเยี่ยมแล้วนะต้องจีแตกแล้วเนี่ย
ไส
นี่
ไสเมืองท้องก่อน
เยี่ยมแล้วครับต้องจีแตกแล้วครับ
ไส เมี้ยนเถอะลูก
อันนี้ไว้กินหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
อันใด
เนี่ยกับอันนี้กับอันนี้
อันนี้อิหยัง อันนี้อิหยัง
อันนี้ น้ำพริก อันนี้ผัดปลาร้าใส่ไข่เค็มอร่อยครับ
แต่ว่าอิ่มแล้วยังซิมอยู่เลย
เมียนก็นะครับ
ยังยืนกินอยู่เลย <laughs> ปานนั้นว่าอิ่มแล้ว ฮะ ล่ะ คือว่าอิ่มแล้ว
เอ๊ะลงไหน
ให้ข้างบนลูก
ยังไม่ใช่ลมชัดคอด้วยนะ ทั้งขุนมันกิ้วอยู่
จบคลิปแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ